บิ๊กตู่ถูกปาด้วยน้ำปลาร้า ขบวนรถบิ๊กตู่ถูกล้อมปาขวดน้ำปลาร้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เปลี่ยนจุดในการลงจากเรือที่จากเดิมกำหนดไว้ ว่าจะนั่งเรือมาขึ้นที่ท่าน้ำนนทบุรีแต่หลังจากมีกลุ่มมวลชนจำนวนมาก ที่มาคอยตะโกนขับไล่พลเอกประยุทธ์ให้ออกจากตำแหน่ง จนต้องใช้กำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้ามาควบคุมสถานการณ์ โดยในขณะที่ ขบวนรถยนต์ของพลเอกประยุทธ์ ซึ่งเป็นรถเปล่ามารอรับพลเอกประยุทธ์ มาถึงที่หน้าหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ก็ทำเอากลุ่มมวลชนตะโกนขับไล่นายกทันทีก่อนที่ขบวนรถดังกล่าวจะขับวนออกไป ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับกลุ่มฝูงชนที่เข้ามาประชิดขบวนรถ พร้อมกับขว้างปาขวดน้ำและถุงปลาร้าใส่ขบวนรถของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนเกิดการชุลมุนขึ้นกระทั่งขบวนรถได้เคลื่อนตัวออกไปจากพื้นที่สถานการณ์จึงได้คลี่คลาย ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและท่านเพื่อนที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับ